พวกเราทุกๆท่านนะ ตั้งอกตั้งใจ เราเป็นใคร ให้ถามตนเองอยู่เสมอ เราเป็นใคร เราอยู่ในสถานะไหน อากัปกิริยาที่เราจะต้องทำนั้น เราจะควรทำอย่างไร ในสถานะของเรา ขณะนี้ ถ้าหากว่าไม่ถามตัวเองไม่สำเนียกสำนึกในใจไว้อยู่เสมอความลืมตัวจะลืมได้ง่ายๆเพราะกิเลสมันชอบผลักดันลงไปทางต่ำ เพราะนั้นต้องพยายามถามหัวใจของตนเองอยู่เสมอ เราอยู่ในสถานะอย่างนี้ เราควรทำตัวอย่างไร อากัปกิริยาของเรา จะปฏิบัติอย่างไร สรุปแล้วก็คือให้อยู่ในหลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า อย่างพวกเราสวดลงจบสักครู่นี้ สิวศีลพระปฏิโมกข์ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ควรจะสำเนียกสำนึกไว้อยู่เสมอ ว่าขณะนี้เราเป็นพระ เป็นพระลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ศากยบุตรพุทธชินโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เราไม่ใช่เป็นฆราวาสญาติโยม พระพุทธเจ้าวางกฎเกณฑ์สำหรับอย่างไรให้ลูกของท่านปฏิบัติ ถ้าเราเป็นลูกที่ดีเราก็ควรจะทำตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เป็นผู้ซื่อตรงเป็นผู้ซื่อสัตย์ เป็นผู้จงรักภักดี ต่อองค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าหากว่าเราทำตัวไม่ดีแสดงว่าเราเป็นกบฏ เป็นผู้ทรยศ เป็นผู้เหยียบย่ำหลักพระธรรมวินัย เป็นอรชิตา ผู้ไม่มีความละอาย ต่อบาป ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ ไม่เกรงกลัวต่อบาป เราจะเป็นประเภทไหน เราจะจงรักภักดี หรือ เราจะอยู่เป็นวันๆเพื่ออดหลบซ่อน อยู่ในหลักธรรมวินัยเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ให้พวกเราถามตัวของเราทุกครั้ง ทุกวันทุกเวลา เมื่อระลึกได้ขึ้นมาก็ถาม ถ้าเราระลึกได้สำนึกได้อยู่เสมออย่างนี้ พวกเราจะเป็นผู้ ไม่ประมาท จะเป็นผู้ เตรียมพร้อม จะเป็นผู้เคารพ จะเป็นผู้จงรักภักดี ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พร้อมกันเราก็มอบกายถวายชีวิตนึกอยู่ในใจเสมอว่าข้าพเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ทุกๆท่าน ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต ต่อคุณงามความดีของพระคุณท่านเหล่านั้น ทั้งยืนเดินนั่งนอนหลับตื่น ระลึกได้หรือไม่ระลึกได้ก็ก็ดี ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต เป็นอาจิน จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าเรามีความมุ่งมั่นอย่างนี้มีความตั้งใจอย่างนี้ มีความจงรักภักดีอย่างนี้มีความเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็น ผู้มีพระคุณ เป็นผู้สั่งสมคุณงามความดี แนะนำให้พวกเราเป็นพระที่ดี เราเชื่อมั่นในใจของเรา ในภาคปฏิบัติด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาในภาคปฏิบัติของตนเอง เรามอบกายถวายชีวิตอย่างนั้นจะไม่เขอะเขอะเขินเขินมอบกายถวายชีวิตด้วยใจจริง แต่ถ้าว่าเราไม่เชื่อในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่เชื่อในพระธรรมคำสั่งสอน พระธรรมคำสั่งสอนเพียงตลอกชาวบ้านกินเฉยๆ ถ้าคนไม่นับถือคนไม่มีศาสนา มันปกครองยาก ก็เลย มีศาสนาขึ้นมา เพื่อตะล่อมคนจูงศรัทธาคนโง่เง่าเต่าตุ่นอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ให้ปฏิบัติ เพราะนั้นข้าพเจ้าจะอยู่ไปลักษณะอย่างนี้ กินเป็นวันๆอยู่เป็นวันๆถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้แปลว่าไม่จริงจังไม่จริงใจ ไม่กล้าทุ่มเทไม่กล้ามอบกายถวายชีวิต เพราะตัวเองก็ไม่ซึ้งในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นแปลว่าทรยศได้ง่ายๆ เหยียบย่ำทำลาย พระธรรมคำสั่งสอนได้ง่ายๆ เพราะความไม่เชื่อในจิตใจของเรา แต่ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติแล้ว ไม่ใช่เชื่ออย่างอื่นเชื่อในภาคปฏิบัติของตนเอง เชื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเราปฏิบัติ ตามแนวแถว ที่พระพุทธเจ้าอบรมแนะนำสั่งสอนแล้วเมื่อเราไปเจอของจริงเข้า เราก็ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าตลอดเวลาว่าพระพุทธเจ้าทำไมรู้ จริงเห็นจริงถึงขนาดนี้ พระพุทธเจ้ารู้ได้อย่างไร เราจะซึ้งในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ซึ้งที่อื่นซึ้งที่ใจของเราเองเพราะเราปฏิบัติไปแล้วไปเจอ จิตใจของเราได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุข เพราะนั้นการ ที่จะเชื่อพระพุทธเจ้าต้องเชื่อในภาคปฏิบัติ ถ้าหากว่าเชื่อใน ปริยัติ หรือว่านึกเดา จะเชื่ออย่างนั้นเชื่อแบบลากลอยแบบลอยๆเหมือนกระจอกแหนอยู่บนหลังน้ำอย่างนั้นนะไม่อย่างลากลึก แต่ถ้าหากว่าผู้ใดปฏิบัติ ในศีลสมาธิปัญญาของพระพุทธเจ้าแล้ว นั่นแหละจะยึงอย่างลากลึก ลงไป จะถอนไม่ขึ้น พร้อมที่จะมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พร้อมกันก็ได้กล่าวในใจว่าข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ระลึกได้หรือไม่ระลึกได้ก็ดี ด้วยความโง่เขลารู้เท่าไม่ถึงการ ขอพระมหากรุณาธิคุณเหล่านั้นอดโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าจะสำรวมระวังจะไม่ให้มี เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีก อันนี้เราก็พร้อมที่จะ ยอมรับ ความผิด ในการนึกคิดของตนเอง พร้อมกันใจของเราอ่อนน้อมถ่อมตนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า เวรจะระงับได้ด้วยการไม่จองเวร เวรจะระงับได้ ด้วยไม่มีการจองเวรเท่านั้น เวรจะระงับไม่ได้เพราะการจองเวร เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้แผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะนั้นข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอหังสุขิโตโหมิข้าพเจ้าจงเป็นสุข สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา วิญญาณทุกวิญญาณทั่วไตรโลกธาตุ ในกำเนิดสี่ สลาพุชชะอันตสะสังเสสตชะโอปปาติกะ ทุกท่านจงได้รับ เมตตาจากข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นสุข เป็นสุขเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ทุกวิญญาณเหล่านั้นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา แต่ถ้าหากว่าพวกเรามีเมตตาอยู่อย่างนี้ทั้งยืนเดินนั่งนอนหลับตื่น เวรภัยจะเกิดมาจากที่ไหน เวรภัยที่จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะ อารมณ์ ขัดข้อง ขุ่นเคือง อยู่ในจิตในใจจึงมีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น สิ่งที่ที่ไม่พึงปรารถนาก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามี ใจอ่อนน้อม มีเมตตาอยู่อย่างนั้น สิ่งทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ยาก ที่จะก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาได้ยาก เว้นเสียแต่ว่ากรรมนั้นเป็นวิบากกรรมในอดีตอันนั้นสุดวิสัย เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะ ที่ผมพูดให้ฟังนี้เป็นพูดเป็นแนวทาง พวกท่านจะปฏิบัติตามที่ผมพูดหรือไม่อย่างไร ก็สุดแท้แต่อันนี้ผมในฐานะเป็นผู้แนะนำ ว่าถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลาย มีจิตแน่วแน่มีจิตมุ่งมั่นอย่างนี้ ไปณสถานถิ่นใดใจของท่านพวกท่านทั้งหลายจะไม่ร้อน ใจของท่านจะเชื่อกรรมเชื่อในผลของกรรม ถึงจะทำดีทำชั่วก็คือหัวใจของท่านเองเป็นคนทำครูบาอาจารย์หมู่พวกเพื่อนเทวบุตรเทวดาอินพรหมพระพุทธเจ้าไม่ใช่ประสิทธิ์ประสาทความดีความชั่วให้แก่หัวใจของท่าน พวกท่านเองเป็นผู้ทำเพราะพวกท่านทำพวกท่านก็ได้รับผลของกรรมนั้น ถึงจะเทวทัตถึงจะเกาะชายจะบงจีวรพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพาน เทวทัตลงอเวจีมหานรกทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เสกให้เทวทัตขึ้นนิพพานด้วยกัน นี่แหละ เพราะนั้นหัวใจแต่ละหัวใจ มันแตกแตกต่างกันอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ควรสำเนียกสำนึกไว้อยู่เสมอ ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไปณสถานถิ่นใดก็ตามข้าพเจ้า ทำกรรมสิ่งใดข้าพเจ้าต้องรับกรรมนั้น ไม่มีใครอื่นที่จะมารับกรรมแทนข้าพเจ้า เพราะนั้นข้าพเจ้าจะต้องทำแต่กรรมดีเท่านั้น ในเมื่อข้าพเจ้ารู้แล้วกรรมชั่วทั้งหลายข้าพเจ้าจะไม่ทำ อันนี้แปลว่าเป็นผู้มุ่งมั่นเป็นผู้เชื่อมั่น ในตัวเอง ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายถ้าทำอย่างนี้ได้ อยู่ก็สบายใจไปอยู่ณสถานถิ่นใดก็สบายใจ เพราะไปในสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใดตัวเองเท่านั้นเป็นผู้กระทำกรรมดีกรรมชั่ว เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ วันนี้เป็นวันอุโบสถ ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมกรรมไหนที่มันไม่ดีอย่าทำอกตังดุกตังเสยโยปัจฉาตปฏิดุกตังกรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วนั้นย่อมเผาผลาญเมื่อภายหลัง พระพุทธเจ้าท่านสอนยังไง สอนให้พวกเรา สำรวมกาย วาจาใจ ในโอวาทปัตปฏิโมกข์สจิตตปริโยรปานัง ทำจิตให้ผ่องแผ้ว เอตังพุทธานะสาสนัง อนุปวาโดอนุปคาโตปฏิโมกเขจะสังวโร คือการกระทำให้เชื่อมั่นในตัวเอง ทำจิตให้ผ่องใสทำจิตให้ผ่องแผ้ว ถ้าว่าจิตผ่องใสจิตผ่องแผ้วแล้วนั่นละ ห่างไกลจากความมืดบอดของกิเลส แต่ถ้าพวกเรา ทำไม่ได้อย่างนั้น อยู่เป็นวันๆกินเป็นวันๆหลบหลีกซ่อนเป็นวันๆเห็นว่าวิชาอาชีพนี้ หาอยู่กินง่าย แต่ว่าการกระทำของตัวเองไม่อยู่ในกรอบในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นพวกเราเป็นพระประเภทไหนให้ตรวจตราดูถามตัวเองอยู่เสมอนะ ถึงอย่างน้อยก็ให้เป็นผู้มีศีล มีศีลสำรวมในพระปฏิโมกข์ ของตัวเอง ศึกษาในศีลแล้วให้ ระมัดระวัง อย่าไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ถ้าทำขึ้นมาแล้วเสียหายขึ้นมานั้นมันแก้ไขไม่ได้ อยู่กับหมู่ก็หลบหลบซ่อนๆถึงจะใครไม่รู้ตัวเองก็รู้อยู่ ว่าตัวเองเป็นพระประเภทไหน เป็นพระนรกอเวจีหรือเป็นพระประเภทไหน มันอยู่ในใจของพวกเราท่านทั้งหลายนั่นนะ อยากจะให้คนอื่นรู้เหรอ รู้ไปเพื่ออะไร <laughs> รู้ก็เป็นขี้ อสุภะ ปฏิกูลเต็มหัวใจไปรู้ไปทำไมส่องไปทำไม ส่องเข้าไปก็เสียสายตา <laughs> เอามือขยำขี้นก็ติดมือเอาตีนเตะเข้าไปยังติดตีนอีก <laughs> เพราะมันชั่ว เพราะฉะนั้นพวกเราตั้งใจให้ระมัดระวังนะให้อยู่ในกรอบของหลักธรรมวินัยนะ ที่พูดทางนี้ทางนั้นให้อยู่ในหลักธรรมวินัย ให้เป็นผู้มีศีล ถ้าศีลฐานดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีไปด้วย ถ้าศีลก็คือฐานไม่ดีแล้ว อย่าหวังอย่างอื่นเลย จิตใจเป็นไฟนรกอเวจีเผาอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ไปก็สวดท้ายปฏิโมกข์แล้วก็เลิกกันแล้วก็ขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์เพราะวันนี้เป็นวันพระ